แย่กว่าประยุทธ์งบ 3.48 ล้านล้านบาทเพื่อลงทุนแค่ 7 แสนล้าน สุดารัตน์สับรัฐบาล หญิงหน่อยประเดิมสับงบ 67 ไม่ตรงปก ซ้ำเลวร้ายกว่ายุคบิ๊กตู่ โดยยกเป็น 7 ประเด็นในการจัดงบไม่ตรงปก ไม่ตอบโจทย์ ไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศ ไม่สามารถสร้างความหวังให้คนไทยได้เห็นอนาคตที่ดีขึ้นได้ 3 มกราคม 2567 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อ งบปี 67 ไม่ตรงปก EP 1 ระบุว่า ดูงบประมาณ 3.48 ล้านล้านที่รัฐบาลเสนอแล้ว หมดหวังไม่เห็นอนาคต เสียดายเงินภาษีของประชาชน ไม่มีอะไรที่แตกต่างจากงบประมาณในสมัยพลเอกประยุทธ์ แถมแย่กว่า เช่น งบกลาโหม และงบกลางที่อยู่ในอำนาจนายก เพิ่มขึ้นมากกว่าสมัยพลเอกประยุทธ์เสียอีก ขณะที่มีงบลงทุนมีเพียง 20.6% หรือแค่ 717,722 ล้าน ตามกฎหมายกำหนดเป๊ะ แต่ไม่เห็นการจัดงบในการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน ขจัดความยากจนและความเหลื่อมล้ำ ตามที่คุณเศรษฐาประกาศตอนหาเสียง ขอยกเป็น 7 ประเด็นในการจัดงบไม่ตรงปก ไม่ตอบโจทย์ และขอลงรายละเอียดให้เห็นในตอนต่อไป 1. การแก้ไขปัญหาความยากจน การสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกร ที่ไม่ใช่แค่การพักหนี้ และการเอาเงินไปแจก แต่คือการสร้างโอกาสให้เกษตรกรมีรายได้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน รวมทั้งการลดรายจ่าย 2. การพัฒนาศักยภาพคนไทยในการสร้างอาชีพ รวมทั้งความรู้ในเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และดึงดูดการลงทุน 3. การสร้างแต้มต่อในการทำมาหากินของคนตัวเล็ก SME คนรุ่นใหม่ ทั้งทุนความรู้เทคโนโลยีและตลาด 4. การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ทั้งปัญหา PM 2.5 การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทั้งในภาคอุตสาหกรรมและการเกษตร ขยะของเสียต่างๆ การส่งเสริมให้ภาคประชาชน ผลิตและมีพลังงานสะอาดใช้ โดยการสนับสนุนของรัฐบาล 6. การรองรับและแก้ปัญหาสังคมผู้สูงวัย ที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของคนไทยโดยตรง 7. การส่งเสริมการสร้างรายได้เข้าประเทศ เช่น งบส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ภาคเอกชน งบส่งเสริมศักยภาพเกษตรกรและเอกชนในการส่งออก นี่แค่ 7 ตัวอย่างที่ดิฉันและไทยสร้างไทยตรวจสอบแล้วเห็นว่าการจัดงบประมาณปี 67 นี้ไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง ไม่สามารถสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศ ไม่สามารถสร้างความหวังให้คนไทยได้เห็นอนาคตที่ดีขึ้นได้ สืบจากข่าวรายงาน